เหนื่อยง่ายหายใจไม่สุด
ไอเรื้อรังปัสสาวะเล็ด
แน่นหน้าอกหายใจลำบาก
ออกแรงนิดหน่อยเหนื่อยหอบเหมือนตาย
หรือหายใจมีเสียงวี้ด
คุณล่ะกำลังมีอาการเหล่านี้อยู่หรือเปล่า
ทางโรงพยาบาลพญาไท2มีคำตอบให้คุณนะครับ
สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกมลภาวะหรือว่าโรคต่างๆเนี่ยมันมีผลอย่างไรกับคนไทยบ้างคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเกิดจากเรื่องของมลภาวะ ซึ่งที่เรารู้กันดีก็คือ PM 2.5 อีกสาเหตุหนึ่งก็คือการติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรีย ก็ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะเข้ามาปรึกษาด้วยเรื่องของไอเรื้อรัง แล้วก็มีไอ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นไอแห้ง แล้วก็เด่นเวลากลางคืน ส่วนใหญ่โรคพวกนี้จะไม่มีไข้ แต่เรื่องของมีน้ำมูก มีการระคายเคืองตา มีแสบตา ตาแดง แสบจมูก แสบคอได้ วิธีการจัดการเนี่ยส่วนใหญ่ในโรคกลุ่มพวกนี้มักจะเอ็กซเรย์ปกติ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการให้ยาคนไข้ มีการให้ความรู้กับคนไข้เรื่องของการป้องกัน และในแง่ของกายภาพล่ะครับ มีวิธีการจัดการเรื่องของไอเรื้อรังไหมเอ่ย
ของทางเราก็จะมีวิธีการสอนไอ เวลาไอเรื้อรังเนี่ยเราก็ไม่อยากให้เส้นเสียงมันเสียหายเนาะ ก็คือไม่อยากให้เสียงแหบเจ็บคอ ในบางท่านเนี่ยก็จะมีปัสสาวะเล็ดเลยในเพศหญิง ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีการสอนไอในหลากหลายรูปแบบที่จะทำให้คนไข้เนี่ยไม่รู้สึกแย่หรือ suffer ไปกับการไอ การสูดยาที่ถูกต้อง เราก็จะแนะนำวิธีการหายใจเพื่อการสูดยาไป ปีนี้ season นี้เนี่ยนอกจากอาการไอเรื้อรังแล้วเรายังพบเจออะไรอีกบ้างครับ
ที่พบเจออีกก็คือนอกจากไอแล้วมีหลอดลมอักเสบแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะทำให้เกิดโรคหอบหืดได้ การประเมินของที่โรงพยาบาลเนี่ยก็อาจจะมีการส่งค่าไนตริกออกไซด์จากลมหายใจ หรือว่าอาจจะได้รับการเป่าปอด ทดสอบสมรรถภาพปอดดูนะครับว่ามีการตีบของหลอดลมด้วยหรือเปล่า
ศูนย์ของเราเพียงพอพร้อมที่จะช่วยดูแลผู้ป่วยในประเทศไทยหรือยังครับหรือแม้แต่ทั้งต่างประเทศเองก็ตาม
เราเนี่ยมีทั้งบุคลากรแล้วก็มีเครื่องมือที่ค่อนข้างเพียบพร้อมนะครับ เราดูกันเป็นสหสาขาอยู่แล้ว ก็จะมีดูร่วมกันทั้งคุณหมอทั้งพยาบาล แล้วก็มีทางกายภาพที่ specialist เรื่องของปอดโดยตรง แล้วก็เป็นทีมงานเภสัชคิดว่าน่าจะครบวงจรที่สามารถที่จะดูคนไข้เนี่ยได้ แล้วก็สามารถหายจากโรคนี้ได้
นอกจากฟื้นฟูสมรรถภาพปอดยังมีโปรแกรมอะไรอีกบ้างครับคุณหมอในศูนย์โรคปอดที่เราจะมีให้กับคนไข้ได้
อย่างที่เราทราบนะครับว่า PM 2.5 เนี่ยก็สามารถที่จะก่อให้เกิดมะเร็งปอดได้เพิ่มขึ้นนะครับ ในศูนย์ของเรานะครับก็จะมีเพิ่มเติมเรื่องของ CT สแกนปอดนะครับเพื่อดูคัดกรองมะเร็งปอด อีกอย่างหนึ่งก็คือยังมีความพร้อมเรื่องของการดูสมรรถภาพปอดและหัวใจควบคู่กันไปด้วยนะครับ หรือเรียกกันว่า Cardiopulmonary Exercise Test นะครับเพื่อจะดูประสิทธิภาพว่าการที่เราเหนื่อยง่ายเนี่ยเป็นจากปอดหรือเป็นจากหัวใจกันแน่นะครับ
เหมือนอย่างตอนนี้หลายๆคนเนี่ยกำลังตัดสินใจอยู่ว่าฉันจะเข้ามารักษาที่ศูนย์โรคปอดดีไหมหรือว่าฉันจะต้องรู้ยังไงว่าณตอนนี้ฉันต้องมาละมีแบบทริคเล็กๆให้แบบ คนไข้ได้แบบว่าได้ลองพิจารณาตัวเองเบื้องต้นดูบ้างไหม
ผู้ป่วยที่มีเรื่องของไอเรื้อรังนะครับก็อย่าลังเลนะครับแล้วก็อยากให้เปิดใจที่จะเข้ามาปรึกษาที่โรงพยาบาลพญาไท2นะครับสามารถที่จะให้การรักษาได้อย่างมั่นใจแล้วก็สามารถหายได้อย่างแน่นอนครับ